เธอใช่ไหมที่ชื่อหยดฝนน่ะ
ใช่ แล้วเธอเป็นใคร มารู้จักฉันได้ไง
เป็นแค่นักศึกษาหวังจะสบายให้ผัวฉันเลี้ยงเหรอ
นี่แกพูดอะไร เป็นใครอ่ะ
ก็ฉันเป็นเมียของคนที่เลี้ยงแกอยู่ไง ครั้งเนี้ยฉันแค่มาเตือนนะ แต่ถ้ายังไม่เลิกอ่ะ ฉันจะฟ้องถึงคณบดีแน่ เห็นว่ายังเป็นเด็กอยู่ ฉันก็เลยอยากให้โอกาส
โยนแกยอมมันได้ไงอ่ะเป็นฉันนะฉันต้องออกไปตบมันแล้วไปดิเชื่อฉันอย่าไปยอม ไปเลยนะ
นี่เธอหยดฝน ทำไมถึงใส่กระโปรงสั้นเสมอหูอย่างนี้ล่ะ
โหอาจารย์ ก็อากาศช่วงนี้มันร้อนอ่ะ อาจารย์ไม่ร้อนหรือไงคะ
นี่มันมหาวิทยาลัยนะร้อนยังไงก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่เธอจะแต่งตัวผิดระเบียบอย่างนี้ดูประภัสราสิเขายังแต่งตัวเรียบร้อยได้เลย คราวนี้ฉันแค่เตือนนะแต่ถ้าเจอคราวหน้าฉันจะหักคะแนนเธอไม่เชื่อคอยดูสิ
นี่เรียนมหาลัยแล้วนะ หักคะแนนเป็นมัธยมไปได้
แกจะไปสนใจทำไมอ่ะอาจารย์แค่หัวโบราณเองชีวิตเราอ่ะใครจะแต่งตัวยังไงก็ได้ช่างมันเถอะ
ใช่ แกก็พูดถูกนะ
ไงจ๊ะโยดมาเรียนได้แล้วเหรอ
ไม่ได้อยากมาหรอก แต่มันหมดโควต้าแล้วอะดิ ถ้าขาดครั้งนี้อะนะ ฉันไม่มีสิทธิ์สอบปลายภาคแน่
อ้าว คิดว่ามาเพราะมาเตรียมสอบเก็บคะแนนซะอีก
สอบเก็บคะแนนเหรอ สอบอะไรอะฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ๋อสอบเก็บคะแนนคำนวณภาษีอ่ะฉันก็ลืมไปเลย
อย่างเธออะต่อให้ไม่เตรียมตัวมาสอบก็สอบผ่านอยู่ดีแหละปุ้ย งั้นฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปอ่านหนังสือต่อ
ปุ้ย แกทำไมไม่บอกฉันเลยล่ะ ฉันไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลยเนี่ย
ก็ฉันลืมมาดิเตรียมสอบตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วด้วยสอบไปเถอะถ้าไม่ผ่านก็ไม่ผ่านเหมือนกันนี่แหละ
งั้นเหรอ เออ งั้นช่างมันเถอะ ฉันขอไปเติมหน้าก่อนนะ จะได้ถ่ายรูปรายงานแม่วันนี้มาเรียนแล้ว
รีบไปรีบมานะเดี๋ยวฉันไปรอในห้อง
จ้า อะไรเนี่ย ฉันตกอีกแล้วอ่ะปุ้ย
เอานะวันนั้นเราก็ไม่ได้ติวกันมานี่
ไม่ต้องมาพูดดีเลย ฉันเห็นนะว่าแกได้คะแนนท็อป ไหนบอกว่าไม่ได้อ่านมาเหมือนกันไง
ฉันไม่ได้อ่านมาจริงๆข้อสอบก็ออกข้อสอบเดิมๆอ่ะน่าจะฟุกมั้ง
ทีหลังแกก็เตือนฉันหน่อยสิ ว่ามีวิชาไหนนัดสอบบ้าง เวลาฉันเข้าเรียนอะนะ บางทีฉันก็หลับไม่ค่อยได้ฟังอาจารย์หรอก
รู้แล้วน่ะคะแนนแค่นี้อ่ะไม่ทำให้แกตกหรอกยังไงแกก็ไม่หวังเกียรตินิยมอยู่แล้วนี่
ฉันก็ไม่ได้หวังเกียรตินิยมอยู่แล้ว แต่ฉันกลัวแม่รู้ ขืนแม่ฉันรู้นะ โครงการที่ฉันจะไปต่างประเทศอะโดนพับไว้แน่ๆ
แกนี่ดีเนาะทำดีก็มีรางวัลให้ บ้านมีตังก็งี้แหละ
แต่ถ้าทำไม่ดีฉันก็ถูกแม่ฉันด่า แล้วก็ตัดค่าขนมเหมือนกันนะ
เอาน่ายังไงแม่แกก็ไม่ตัดหางปล่อยวัดหรอก เออนี่อาจารย์บอกว่าใครที่สอบตกอ่ะให้ทำรายงานไปส่งเดี๋ยวฉันทำให้แกเอง
ขอบใจนะ งั้นเดี๋ยววันเนี้ยฉันจะพาแกไปเลี้ยงซูชิเป็นการตอบแทน อาจารย์คะ มาพอดีเลยหนูจะเอางานมาส่งค่ะ
นี่มันใช่ที่ส่งงานไหม ก็ไปวางไว้ที่โต๊ะฉันสิ
ก็เจออาจารย์พอดี รับไว้เลยไม่ได้เหรอคะ ทำไมต้องให้หนูเสียเวลาเดินไปส่งด้วย
เธอเนี่ยเถียงเก่งจริงเลยนะ แล้วฉันเคยเตือนว่ายังไงเรื่องใส่กระโปรงสั้นน่ะ
ก็หนูชอบใส่แบบนี้ ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจ อาจารย์จะทำไมนักหนาคะ
พูดคำเถียงคำแบบนี้เดี๋ยวฉันจะหักคะแนนจากรายงานที่เธอมาส่งเดี๋ยวนี้แหละ
เอ้า
ไม่เอานะหยดแกไปส่งรายงานที่ห้องไป ไป
เพื่อนเธอเนี่ยเอาแต่ใจตัวเองจังเลยนะพวกลูกคุณหนูเป็นอย่างนี้กันทุกคนหรือเปล่า
หนูขอโทษแทนเพื่อนหนูด้วยนะคะอาจารย์
เธอเตือนเพื่อนเธอบ้างนะ เดี๋ยวก็ไม่จบพร้อมกันหรอกที่ฉันพูดอ่ะเพราะฉันเป็นห่วง
หยดเขาดื้อค่ะแต่ยังไงเดี๋ยวหนูจะช่วยดูให้เต็มที่นะคะ
ดีนะที่เขายังมีเพื่อนแบบเธอไม่งั้นน่ะหยดฝนน่ะคงจะเละเทะกว่านี้แน่
อะไรนะแม่ แม่จะมาหักเงินหนูแบบนี้ตั้งครึ่งนึงไม่ได้นะ
แกรับปากแม่เองไม่ใช่เหรอ ว่าจะทำคะแนนให้ดี และกับที่แม่ซื้อรถให้
ก็วิชาเทอมนี้มันยากอะ
มันยาก หรือว่าแกไม่ตั้งใจเรียนกันแน่ทำไมไม่ดูลูกป้าอ้อยเป็นตัวอย่างล่ะ
ทำไมชอบเอาหนูไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่นน่ะเราไม่ได้เรียนเหมือนกันซะหน่อย
ต้องเปรียบเทียบสิจะเรียนอะไรมันก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวแม่จะส่งแกไปติวกับพี่เขา
เฮ้ยแม่ ก็บอกแล้วไงว่าเรียนไม่เหมือนกัน และนี่บ่นเสร็จยังอะ ถึงยังไงก็เหอะ อย่าตัดค่าขนมหนูเลยนะ หนูต้องกินต้องใช้อ่ะ
ไม่ได้ แกไปตั้งใจเรียนให้ดี แล้วแม่จะจ่ายค่าขนมให้เท่าเดิม
งอแงเป็นเด็กเลยนะหยดแล้วนี่แม่บ่นเรื่องอะไรมาอีกล่ะ
ก็แม่ฉันนะสิ จะตัดค่าขนมจาก20,000เหลือ10,000เดียว ฉันใช้ไม่พอหรอกนะ
เออนั่นดีเนาะขนาด20,000อ่ะแกยังจะไม่พอใช้เลยไหนจะค่ากินค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าแต่งตัวแกอีก
แต่สงสัยฉันคงไม่ตั้งใจเรียนเองแหละ เอาไงดีอะโทรไปง้อดีไหม
ไม่ต้องหรอกแกก็บอกแม่แกไปเลยว่าถ้าทำแบบนี้แกจะไปอยู่ที่อื่นลูกรักแบบแกยังไงเขาก็ต้องยอม
จะดีเหรอแก แต่ตอนนี้แม่ฉันดูเอาจริงยังไงก็ไม่รู้
เชื่อฉันสิคราวนี้ถ้าแกเอาจริงเขาก็ไม่กล้าแล้ว
เหรอ
โทรมาอีกแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลแม่ ถ้าคราวนี้แม่ตัดค่าขนมหนูนะ หนูจะไม่กลับบ้านจริงด้วย หนูจะไปอยู่ที่อื่น
อย่ามาถือดีนะ แกทำตัวไม่ดีเองอะไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับแม่ นิสัยเสีย
ถ้าแม่ไม่เชื่อก็ลองดูนะ หนูไม่ง้อแม่หรอก หนูหาเลี้ยงตัวเองได้
ดี งั้นเชิญแกหาเลี้ยงตัวเองไปเลย ตามสบาย ฉันจะยึดรถแกด้วย อวดดีนะ บัตรเครดิตทุกใบ ฉันจะอายัดให้หมดเลย นิสัยไม่ดีแบบเนี้ยต้องดัดสันดาน
ไหนล่ะ ไหนบอกว่าแม่จะง้อฉัน โดนหนักกว่าเดิมอีกทีเนี้ย
เอ้า ใครจะไปรู้ล่ะ ก็ปกติเห็นตามใจแกอยู่ตลอด หรือแกจะลองง้อดูล่ะ
ไม่ ฉันไม่มีทางง้อ ฉันจะทำให้แม่รู้ว่าฉันปกครองตัวเองได้ เออ ปุ้ย ฉันขอมาอยู่กับแกก่อนนะ เดี๋ยวช่วยค่าน้ำค่าไฟ
อะไรวะ ได้เหรอ ไม่น่ายุเลย เอาไปจะกินหรือเปล่า
ฉันไม่เคยต้องมากินมาม่าช่วงสิ้นเดือนเลยนะ
ก็แกเล่นใช้เงินหมดตั้งแต่สิ้นเดือนแล้วนี่ ฉันก็มีแต่มาม่านี่แหละที่ให้แกกินได้อะ
โคตรเบื่อเลยว่ะ ฉันไม่เคยลำบากอะไรขนาดนี้เลย ขนาดโทรไปง้อแม่อะแม่ยังไม่ยอมดีด้วยเลยอะแก
แต่แกก็เก่งนะ ทนมาได้ตั้งเดือนนึงแน่ เนี่ยฉันอะต้องทนแบบนี้ทุกเดือนเลย อยากเกิดเป็นลูกเศรษฐีแบบแกจัง ถ้าฉันเป็นแกนะ ฉันจะไม่อวดดีกับแม่แบบนี้หรอก
ไม่ใช่เพราะแกเหรอ ที่ยุให้ฉันไปเถียงกับแม่แบบนั้น ซวยเลย ไม่รู้ว่าแม่จะยอมดีด้วยเมื่อไหร่
แม่เขาคงอยากดัดนิสัยแกอะเดี๋ยวก็ให้อภัย
แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงอะฉันไม่อยากอยู่ลำบากแบบนี้หรอกนะ
งั้นเอางี้ไหมล่ะ
ไม่มั่นใจเลยอะแก
แกจะมาเปลี่ยนตอนนี้ไม่ได้นะ ฉันนัดป่าเขาไว้แล้ว
ฉันไม่เคยเป็นเด็กเสี่ยเด็กเลี้ยงมาก่อนเลยนะ แถมยังเคยดูถูกอาชีพนี้ด้วย
หรือแกจะไปเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะ ยืนขาแข็งกว่าจะได้เงินมา แกก็ไม่พอใช้อยู่ดี
นี่ชีวิตฉันมันตกอับ ถึงขั้นต้องไปเป็นเด็กเสี่ยแล้วเหรอเนี่ย
แก มันไม่ได้น่ากลัว แล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายสักหน่อย แค่ไปกินข้าวกับผู้ชาย แป๊บเดียวอะได้เงินเป็นพันๆแล้ว สวยๆแบบแกเผลอๆเขาถูกใจอัพเงินให้อีก
แกนี่รู้เยอะเหมือนกันนะ ทำไมไม่มาทำกับฉันล่ะ
โอ้ยดูสภาพฉันด้วย ใครเขาอยากรับไปดูแล แกอะสวยก็ใช้หน้าตาให้เป็นประโยชน์ ไปได้แล้วไปไป เดี๋ยวทักหานะ โห ซื้อกระเป๋าใบใหม่อีกแล้วเหรอโยด
ใช่ ก็ใบเก่ามันเก่าแล้วอ่ะ ฉันอ้อนให้ป๋าเขาซื้อให้
แหม ดีจังเลยนะ ไงล่ะ เดือนนี้ก็สบายแล้วล่ะดิ ไม่ต้องกินมาม่าแล้ว
ป๋าเขาใจดีเนาะ ให้ฉันเยอะกว่าแม่ฉันอีก ขออะไรก็ได้
เห็นไหมล่ะ บอกแล้วว่าเชื่อฉันแล้วจะดี เพราะฉันน่ะหวังดีกว่าแกที่สุดแล้ว
จ้า ขอบใจมากนะ แล้วเรื่องรายงานฉันล่ะ มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มี ฉันส่งอาจารย์ให้เรียบร้อยแล้วอะ
ฉันว่าคาบนี้ฉันจะเข้าแหละ ไม่มีนัดไปไหน เข้าไปหลับก็ยังดี
แกจะมาหลับทำไมในห้องเรียนเนี่ย กลับไปนอนห้องสิเดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
ก็ดีนะ งั้นฉันฝากด้วยแล้วกัน
จ้า
สิ้นเดือนนี้ก็จะสอบปลายภาคแล้วอะแกอย่าลืมทำสรุปให้ฉันด้วยนะ
เทอมนี้ไม่ยากหรอก เดี๋ยวใกล้วันสอบฉันมาติวให้นะ
ปุ้ย ฉันเห็นคะแนนเก็บทั้งหมดของเทอมนี้แล้วนะ ทำไมวิชาที่แกทำให้ฉันน่ะ คะแนนได้ไม่ดีเท่าของแกเลยอะ
ถ้าได้เท่ากันน่ะอาจารย์ก็สงสัยสิ แต่บางวิชาแกก็ได้เยอะกว่าฉันนะ
งั้นเหรอ อืม ยังไงฉันก็ขอบใจแกมากนะ ถ้าไม่ได้แกอะฉันคงเรียนไม่จบแน่
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ ว่าแต่เรื่องแกกับป๋าเป็นไงบ้างล่ะ
ฉันก็เริ่มเบื่อๆแล้วอะเขาขี้หึง หลังๆมาก็ขี้งกมากขึ้นด้วย
แกนี่ก็ขี้เบื่อเหมือนกันนะ ป๋าเขาอ่ะเพิ่งจะคบกับแกได้เดือนสองเดือนเอง แต่เอาเถอะตามใจแกแล้วกัน ให้ฉันหาป๋าคนใหม่ให้ไหมล่ะ
เธอใช่ไหมที่ชื่อหยดฝนน่ะ
ใช่ แล้วเธอเป็นใคร มารู้จักฉันได้ไง
เป็นแค่นักศึกษาหวังจะสบายให้ผัวฉันเลี้ยงเหรอ
นี่แกพูดอะไร เป็นใครอ่ะ
ก็ฉันเป็นเมียของคนที่เลี้ยงแกอยู่ไง ครั้งเนี้ยฉันแค่มาเตือนนะ แต่ถ้ายังไม่เลิกอ่ะ ฉันจะฟ้องถึงคณบดีแน่ เห็นว่ายังเป็นเด็กอยู่ ฉันก็เลยอยากให้โอกาส
โยนแกยอมมันได้ไงอ่ะ เป็นฉันนะฉันต้องออกไปตบมันแล้ว ไปดิเชื่อฉันอย่าไปยอม ไปเลยนะ
นี่แกกล้าตบฉันเลยเหรอ
ฮัลโหลอาจารย์คะ รีบมาเลยนะคะ มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันค่ะ หยุดเถอะ อย่าทะเลาะกันเลยสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีลูก
อาจารย์ว่าไงบ้างคะแม่
ไปคุยกันข้างนอกดีกว่า หยดถูกพักการเรียนนะสิ จะสอบปลายภาคแล้วแท้ๆ
จริงเหรอคะ ถึงขั้นถูกพักการเรียนเลยเหรอคะเนี่ย
จ้ะแม่เลยให้เก็บของกลับไปอยู่บ้านก่อน เอายังไงอะค่อยว่ากันอีกที
งั้นยังไงเดี๋ยวตรงนี้หนูจัดการให้นะคะ หนูขอโทษแม่ด้วยนะ ที่ผ่านมาหนูดูแลหยดไม่ดีเลย
ที่หยดเป็นแบบนั้นอ่ะ อาจจะเป็นเพ่อแม่เองแหละ
แม่อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ หยดเขาทำตัวเองอะไม่เกี่ยวกับแม่เลย
ต่อไปอ่ะแม่คงไม่รบกวนปุ้ยแล้ว ว่าจะให้หยดอ่ะกลับไปอยู่บ้านสักพัก
เจ๊ไปตบมันมาแล้วนะ เด็กของเฮีย ขอบใจเธอมากที่โทรมาบอก ไม่งั้นเจ๊ไม่รู้แน่ๆ ไอ้แก่มันซุกไว้ซะเนียนเชียว เอาไว้ถ้ามีข้อมูลอะไรของน้านั่นอัปเดตอีก ส่งมาบอกเจ๊ด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปรอหน้าหอ หยดเก็บของเสร็จแล้วให้ตามแม่ไปนะ
ค่ะ สวัสดีนะคะแม่
สวัสดีลูก
หยด แม่แกลงไปรอหน้าหอแล้วนะ เดี๋ยวช่วยกันเก็บของแล้วลงตามแม่ไปนะ แกเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เลิกเล่นละครสักที ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว
แกพูดอะไรอะความจริงอะไร
เมื่อกี้เมียป่าเขาโทรหาแก ฉันเป็นคนรับสาย ขอบใจนะ ที่บอกเรื่องฉันกับเขา
รู้ตัวก็ดีแล้วเหมือนกัน ฉันก็เบื่อที่จะสร้างภาพเป็นเพื่อนที่แสนดีของแกแล้ว
นี่แกยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าแกหักหลังฉัน
มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะ แกไม่สังเกตบ้างเหรอ ทำไมชีวิตแกเป็นแบบนี้ แผนของฉันอะมันไม่ยากเลยสำหรับคนติดสบายแบบแกอะ
นี่แกวางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่แรกเหรอ ทำแบบนี้ไปทำไมวะ
ก็ฉันอะอยากให้แกเจอความลำบากในชีวิตบ้างไงล่ะ มีทุกอย่างแต่ก็ดันทำตัวแบบนี้
นี่แกไม่เคยเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราเลยเหรอ
ก็แกมันโง่เองอะหยด เก็บของแล้วลงไปหาแม่ได้แล้ว อวดดีได้ไม่นาน สุดท้ายก็กลับซบอกแม่
ฉันไม่เอาอะไรกลับไปทั้งนั้นแหละ ส่วนแกกับฉันจบกันแค่นี้ สักวันหนึ่งฉันจะเอาคืนแกอย่างสาสม
รีบกลับมาเอาคืนนะ ฉันจะรอ
ได้ แกรอฉันได้เลย